มิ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  <laughs> ทุกคนดูเสียงไอตัวข้างหลังดิก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Doors but Ohio กันนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็ต้องบอกเลยนะผมว่า map Doors but Ohio เนี่ยมีคนพูดถึงกันเยอะมากนะผมในคอมเมนต์พี่นะผมมีหลายๆคลิปก็คลิปเก่าๆก็มีคนพูดถึงนะผมว่าพี่ห้าลองเล่นหน่อยมันตลกดีฮะเฮ้ยมันตลกจริงเหรอก็ก็ถ้าดูจากไอตัวข้างหลังก็ <laughs> ดูจากเสียงมันก็ใช่แล้วผมทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราไปจัดกันเลยครับผม เออก่อนอื่นข้างหลังมันคือ โอ้คุณสามารถไป backroom ได้นะผมแต่ต้องซื้อใน shop ไม้ไป อันนี้อะไรอะ teleport new game ไม่ไปนี่นี่นี่ new update is here ครับผมสตาร์ท เริ่มต้นครับผมเอาเอาเฮ้ย <laughs> โอเคครับผมทุกคนตอนนี้มันเปิดแล้วโอ้โหมีกุญแจด้วยครับผมเอาละครับผมเพราะฉะนั้นห้องที่หนึ่งไม่น่าจะยากฮะห้องที่สองต่อเลยแล้วกันอ่ะแล้วนี่ตูจะถืออย่างนี้เลยเหรออะไรเนี่ย อะไรอ่ะ What นี่คือตู้เหรอ <laughs> ห้องที่สามครับผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้รัดผ่านเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ มันมีไฟกระพริบทุกคน <laughs> ทุกคนมันมีไฟกระพริบอะแล้วไอ้เสียงแมวมันจะหายไปตอนไหนอะ ห้องที่สี่ครับผม ห้องที่ห้าฮะเฮ้ย อย่าบอกนี่จะเจอซีกแล้วนะ ดูลูกกระตาดิ แล้วเสียงแมวนี่เมื่อไหร่มันจะหายไปวะเนี่ย <laughs> ห้องที่หกครับผม ว้าว <laughs> นี่มันลูกกระตาหรือวะเนี่ยห้องที่เจ็ดครับผม เอาละฮะตอนนี้มีมุดท่อด้วยจะบอกให้ทำเป็นเล่นไป เอาเอามันต้องให้สุดครับผมไหนๆก็มาแล้วเออแล้วเสียงแมวมันไม่หายไปจริงๆเนี่ย จะเวฟจะเวฟห้องที่เก้าครับผม ห้องที่สิบฮะ ห้องที่สิบเอ็ดครับผม หา เฮ้ยโอ้โหมันกระโดดได้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวยังไม่เห็นรู้เรื่องเลยตัวอะไรวะไอ้ซีกโอ้โหไอ้ซีกเบอร์ไหนวะเนี่ยไอ้ซีกเบอร์ไหนวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหมีหลบลูกไฟด้วยเอาละครับผมทุกคนว้าวว้าวว้าวพี่เจอเจ้าซีกไล่โอ้โห มันน่ากลัวเหรอ <laughs> สิบสามครับผมนี่คือน่ากลัวแล้วใช่ไหม เออแต่ทุกคนบอกมันตลกกันนะเอาซะหน่อยสิบห้าผมไม่รู้ใช่แมปนี้หรือเปล่านะพี่ก็พิมพ์มาว่า but Ohio อ่ะ สิบเจ็ดครับผม อะไรวะนะ อย่าอย่าอย่าโดนตัวมันเหรอ <laughs> อะไรวะสิบแปด what what <laughs> ไอเรื่องแมวนี้น่ารำคาญยิ่งเป่งเลยว่ะยี่สิบ กระพริบละกระพริบละ เอ้า อะไรวะ กระพริบแต่ไม่มีตัวอะไรมาคืออะไร แล้วเดี๋ยวเมื่อกี้เจอไอ้แจ็คจะตายเลยเหรอ นี่ถึงก็จะตายเลยเหรอยี่สิบเอ็ดครับผม เจอแจ็คเลือดลดด้วยเหรอวะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตูไม่เข้าละ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเอางี้เลยเหรอ <laughs> ยี่สิบเจ็ดประตูก็ไม่มีเปิดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด โอ้โหแอมบูธโอ้โหแอมบูธ โอ้โห พี่เห็นแอมบูธว่ะ โอ้โหมีไฟกระพริบด้วยมีไฟกระพริบด้วย เอาสิ แอมบูธวิ่งอีกดิ อย่าบอกวิ่งแค่นี้อ่ะ โอ้โหทั้งเกมมีแต่เสียงแมวกล <laughs> สามสิบสองครับผม ทั้งเกมมีแต่เสียงแมวกลสามสิบสาม นี่ให้พี่มาหลอกพี่มาเล่นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวสามสิบสี่เต่าเออสามสิบสี่ อะไรวะเนี่ย สามสิบห้า สามสิบหก มันไม่น่าจะโดนอยู่แล้วครับผมมันไม่สู้ดีอยู่แล้ว <laughs> สามสิบเจ็ดครับผม หลอกพี่มาเล่นหรือเปล่าเนี่ยสามสิบแปด ถามจริงสามสิบเก้าโอ้โหทั้งเกมแม่งมีแต่เสียงแมวกลของจริง ของจริงเลยเงียบกิ๊บเงียบกิ๊บเสียงเกมสักนิดก็ไม่มีเสียงไอ้รัดวิ่งก็ไม่มีเสียงอะไรก็ไม่มีสี่สิบเอ็ดครับผม โอ้โหมันก็ขยันกลซะด้วยสี่สิบสอง สี่สิบสาม โอ้โห เออ เออมันอย่างนี้ได้ได้จริงหรือวะถามจริง สี่สิบสี่ครับผม สี่สิบห้า โอ้โห วู้ สี่สิบหก โหเดินไม่ดีตกนะเดินไม่ดีตกนะผมโอ้โหเสียงอย่างเงียบเสียงเกมอย่างเงียบเงียบสงัดครับผมสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เอาจริงดินี่ตูจะวิ่งถึงร้อยโดยไม่มีอะไรเหลือสี่สิบเก้า <laughs> อย่างน้อยก็มี flicker เหรอวะห้าสิบครับผม โอเคมี flicker flicker อยู่ไหนวะ A B U J S อะไร A B U J S A เท่ากับห้าอ๋อ ห้า เฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ย A B U ศูนย์ J ห้าศูนย์เก้า ห้าศูนย์เก้าเดี๋ยวไปหา B กับ S ห้าศูนย์เก้า โอ้ยไอ้นี่ก็ขยันเดินแล้วด้วย นี่เราต้องกลัวมันเหรอเนี่ยไอ้โอ้โหมันมาตัว มันมาตอนนี้ตั้งแต่ตรงไหนวะอะไรน่ะ ตัวอะไรวะน่ะ A B ห้าสอง ศูนย์ ไหนว่า S ห้าสองศูนย์ โอ้โหมันขึ้นมาแล้วทุกคน มันขึ้นมาแล้วมัน <laughs> ห้าสองศูนย์ เดี๋ยว ห้า ห้าสองศูนย์ เก้า ห้าสองศูนย์เก้า S อยู่ไหนวะ หา S ไม่เจอว่ะทุกคน โอ้มีเพื่อนเราด้วยตัวดำๆห้าสองศูนย์เก้าหกโอ้โหห้าสองศูนย์เก้าหกครับผมจบแล้วจบแล้วไม่มีอะไรครับผม เพื่อนเราเจอแล้วห้าสองศูนย์เก้าหก ไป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  ห้าสอง ศูนย์เก้าหก enter โอ้โหบาวิว and the บาวิว ห้าสิบสองอะไรวะ อย่าบอกนะจบแล้วโอ้โห ตูจะบ้า ตูจะบ้าห้าสิบสาม เฮ้ยยังไม่จบว่ะเขาจริงเหรอเขาจะมีชั้นร้อยจริงเหรอห้าสิบห้า ผลแล้วจะรัดวิ่งไม่มีเสียงด้วยนะห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ถามจริง <laughs> มันหลอกพี่มันหลอกพี่มาวิ่งกันแน่เลยเนี่ยเหรอเฮ้อ หลอกพี่มาวิ่งหรือเปล่าหกสิบเอาไอ้มันสุดไหนๆก็มาแล้วมันต้องสุดครับผมหกสิบเอ็ด ดูถือกุญแจวิ่งได้ไหมเนี่ย เออหกสิบสอง ไอ้มันได้อย่างนี้สิ ทุกแมปไอ้ใจคนนี้ หกสิบเอ้า ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อมันต้องอ้อมตู้เหรอโหมีตู้ให้อ้อมด้วยหกสิบสาม หุยเดี๋ยวถ้าเจอเจ้าซีกอีกรอบนี่หกสิบสี่ ดุอยู่นะเจ้าซีกดุอยู่นะนำไปเล่น ไอ้เรื่องแมวกลหายแล้วหรือพูดถึงหกสิบห้า เออหายไปก็ดีหกสิบหก เฮ้ย ตัวอะไรวะ เกือบโดนกิน โอ้โห โอ้โหเขาก็มีของเขาอยู่นะหกสิบเจ็ดครับผม เออเอาเอาเสียงแมวหายกลมันก็ดีแล้วหกสิบแปด ไอ้เจฟชอบโอ้โหทุกคน เจฟชอบก็มาว่ะโอ้โหเป็นตัวต่อเลย อะไรอ่ะ จะซื้ออะไรเหรอ อันนี้นิวเคลียร์เหรออันนี้อะไรอ่ะมืดๆ โอ้โห Red People สี่ Darknet เอาเฮือ อันนี้ก็น่าจะเป็น backroom ครับผมด้านเนี้ย Big Nut โอ้โหระเบิดใหญ่มีแต่ของที่เสีย Robux Open this door โอ้โหแล้วไปหากุญแจจากไหนวะหกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด อี หนึ่งคืออะไรวะ อี หนึ่งเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเออเล่นอย่างนี้ง่ายกว่าว่ะจริงๆพี่ว่าเล่นอย่างนี้ง่ายกว่าว่ะ เอาทำไมมันไม่ขึ้นน่ะ เอาขึ้นแล้วครับผม โอเคเอาขึ้นละ เราต้องขึ้นตามมันไปเหรอ Final Boss ก็มาว่ะ ไฟ Final Boss ก็มาว่ะทุกคน โอไฮโอ Final Boss E O Q J E O Q J อะไรวะ J เท่ากับศูนย์ E O Q J เดี๋ยว นี่คือ Final Boss ใช่ไหม นี่คือ Final Boss ใช่ไหม <laughs> เฮ้ย โอ้โห มันไม่ใช่ลงลิฟต์หรอกเหรอ โอ้โห โอ้โหอะไรวะเดี๋ยว เนี่ยตูทำอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหตูหลบไม่ได้ด้วยไปเรื่อยๆเหรอ โอ้โห เฮ้ยตัวอะไรข้างบนอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคืออะไรวะเดี๋ยว ไอ้ตัววิ่งไปถึงไหนเนี่ยอะไรเอ่ย ตูต้องวิ่งไปถึงไหนเนี่ยเพื่อน เอา อะไร what <laughs> มันจะกินไหม มันไม่กินว่ะเฮ้ย อะไรอะ อะไรวะเพื่อนโอ้โห อะไรของพวกเอง <laughs> เฮ้ยมันมีบันไดขึ้นทางนี้ มันมีบันไดขึ้นเอ้าแล้วตรงไอ้ลิฟต์นั่นน่ะที่มี figure อะไม่ได้มีอะไรหรอกเหรอ โอ้โหมันมีลิฟต์ขึ้นครับผม ให้ตายเถอะ <laughs> เฮ้ย Oh my god you beat the final Ohio boss the angry โอ้โหเหมียว โอ เอ็ม จี you are so good thank you save us here take this <laughs> โอ้ทุกคนโอ้โหนี่ตูจบได้แบบนี้เลยใช่ไหมโอเค โอเคครับผมทุกคนโอ้โหจบ final boss ไปที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห ตบมือตีรออะไรอ่ะหลอกให้พี่มาเล่นอ่ะ <laughs> เอ้าเดี๋ยว แล้วคือจบแค่นี้เลยแล้วไม่ให้ตู้ออกไปเหรอ ไอ้นี่ก็กระโดดดีใจกันจังเลย เอาเฮ้ยแล้วตู้จะจบคลิปยังไงล่ะจบแบบเนี้ยเอาเดี๋ยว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  โอ้โหเดี๋ยว ตู้จะจบคลิปไม่ได้นะนั่นน่ะมันต้องลงลิฟต์หรือเปล่า มันมีอะไรวะถ้าพี่ถามจริงๆเหอะในแบบนี้มันมีอะไรเป็นพิเศษ นี่นี่เขียวๆว่ะมันมีเขียวๆว่ะ ชูแวบชูแวบชูแวบเอ้า เออเอาดิจบจบไปเลยจบจบไปเลยสวัสดีครับผมทุกคน <laughs> เดี๋ยว ทุกคนดูหน้าตัวเมื่อกี้ดิ ดูหน้าตัวเมื่อกี้ดิโอ้โห ใช่ดิ ใช่ดิทำตัวแตกแล้วดิโอเคครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้เจอกันใหม่ครับผม